ผมไม่ได้เก่งนะ ผมขออนุญาตเราไม่เล่นเกมรุกแท้แต่เราเคลื่อนที่กันอย่างนี้เลยวูบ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  rotation สวยงาม
คือ ไม่เป็นประโยชน์
มันเป็นประโยชน์ในเรื่องบอล possession ในการครอบครองบอลแต่มันไม่ได้ผลในเรื่องของการจบสกอร์
สมมุติว่า rematch ใหม่เนี่ยที่ไทยยังพอจะสามารถชนะได้
ชนะได้
เจาะไปที่ Tactic หน่อยรวมๆนี่ทั้งหมด6นัดไหมพี่เจ1 2 3 4 6นัด
ใช่ใช่ อืม
Tactic มันเป็นชิ้นเป็นอันไหมในเมื่อมันไม่ได้ซ้อมกันแต่6นัดที่โค้ชธงมักจะพูดเสมอว่ามันคือเตะแก้ไขเตะแก้ไขเฉพาะหน้าเดี๋ยวเตะไปเตะไปขับไปซ่อมไปนัดสุดท้ายแล้วมัน
ขับไปซ่อมไป อืม
เป็นรถที่มันสมบูรณ์แบบไหมฮะ
เกมแรกเนี่ยขอตัดในเรื่องของการประเมินออก ตัดของการประเมินออกเพราะเกมอื่นมันมีเรื่องให้พูดเยอะ
เพราะเกมแรกมันก็สวยเนาะใช้ก็สวยด้วยส่วนหนึ่ง่
เกมอื่น ใช ก็คือพอครึ่งหลังเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเหลือ10คนมันต้านไม่อยู่แล้วประกอบกับมาโน่ต้องยอมรับว่าเหมือนกับยังไม่รู้
อืม
ความสามารถของเด็ก
วัตถุดิบที่มีอ่ะ
ยังไม่เพราะเขามีเวลาน้อยไง
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นปัญหาตามมาจากการที่เพิ่งได้รวม
ใช่
ใช่
อืม
อันนี้โทษมาโน่ไม่ได้โดยเฉพาะสิ่งที่ ขอพูดแบบส่วนตัวอาจจะไม่ตรงใจแฟนบอลหรือใครก็ตาม โดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้ายจตุรพัฒน์สัจธรรม
ครับ
พี่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นแบ็กซ้ายอาชีพคนเดียวที่เดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้ และก็เหมือนกับเขา ได้อยู่สถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยกับเขาเลยในเกมแรกเขาลง
อืม
ตอนที่อยู่11คนเท่ากันเขาไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะพี่พูดตรงๆแต่พอเหลือ10คนแล้วมันมีการปรับแท็กติกแบบเร่งด่วน ของมาโน่
ใช่ครับพี่
โดยการถอดหน้าเป้าออกแล้วก็ เอาง่ายๆเลยเอาวรชิตไปเล่นปีกซ้าย ซึ่งวรชิตไปเล่นปีกซ้ายเนี่ยในเรื่องของการป้องกันเนี่ย ถามได้เลยว่าไปถามวรชิตดูว่า เคยเล่นตำแหน่งปีกซ้าย ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ปีกซ้ายจริงๆอ่ะในขณะทำการป้องกันอ่ะไม่ได้เกมลุกนะป้องกันอ่ะมันก็เลยทำให้ ความอะไรความ aggressive ความดุดันในการป้องกันปีกกับแบ็คของเขาอ่ะมันไม่ 100% อ่ะเพราะเขาไม่ถนัดมันก็เลยไป ลงที่จตุรพัฒน์ จตุรพัฒน์รับงานเข้าเลย
แน่นอน
10คนโดนอยู่คนเดียวอ่ะก็ต้องยอมรับละตุ้มปัดตุ้มเป๋แทบตายก็ฟอร์มไม่ดีก็ต้องยับ
อ่า ก็คือลงไปตายแท้ๆพูดตรงๆ
ใช่ซวย
อันนี้เห็นใจน้องใช่
จริงๆก็เรียบร้อยจบไปทีนี้เกมที่2มันดีขึ้นมาโน่เริ่มที่จะรู้ว่าใครที่จะเป็นตัวหลักเริ่มที่จะดีขึ้นในช่วงต้นเกมครึ่งแรกเกมที่เจอกับสิงคโปร์พูดย้ำเลยวันนี้แดนที่1กับแดนที่2การครอบครองบอลการเซตบอลการบิวอัพ ไม่ใช่ปัญหาเพราะคู่ต่อสู้ที่เจอไทยทุกทีมไม่มีใครกล้าขึ้นมา pressing เลยสักทีมเดียว่ไม่มีเลย
ใช
เอาบางคนมองว่าอุ๊ยเซตบอลดีแต่จริงๆแล้วคือคู่ต่อสู้เขาไม่ได้มาทำให้ตรงนั้นมันยากสำหรับเรา
ครับ
ส่วนหนึ่ง
อืม
การบิวอัพจากแดนที่1แดนที่2ทำได้ดีครึ่งแรก ถ้าครึ่งแรกเราไม่ได้จุดโทษ วันนั้นลำบาก
แน่นอน
พอได้จุดโทษปุ๊บเกมเปลี่ยนแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าการพัฒนาเกมดีขึ้นตามลำดับ ต้องชื่นชมมาโน่ดีขึ้นตามลำดับเกมที่3พอมาเจอกัมพูชาอันนี้ชัดเจนเลยว่า พอเริ่มสร้างฐานได้จากแดน1มาแดน2ทีนี้จะเข้าแดน3เราเริ่มที่จะ ไม่กังวลเกี่ยวกับแดนที่1กับแดนที่2แล้ววีระเทพเริ่มที่จะสร้างเกมในแดนที่3เพื่อยิงประตูแล้วไม่ว่าจะเป็นการจ่ายลายลึกการเล่นคอม
อ่าครับ
ร่วมเล่นมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ยอมรับด้วยว่าอย่างที่บอกกัมพูชาไม่กล้าขึ้นมาทำการ pressing แดนบนด้วยศักยภาพด้วยชื่อเสียงเขาก็รับแดนล่างซึ่ง เขาไม่รู้ว่าวีระเทพมีจุดเด่นในการจ่ายบอลได้เฉียบคมขนาดนี้ปังปังปังจบเลยพอมาเกมที่3ไม่มีวีระเทพ
อืม
เจอสปป.ลาว
จ้า
เกมที่ 4
เกมที่ 4 เจอสปป.
ใช่นัดสุดท้ายอ่ะ
ลาว ก็โอเคในการปรับเปลี่ยน rotation ในเรื่องของการบิวอัพยังเหมือนเดิมยังได้แต่ทีเนี้ยมันมาหยุดแค่แดนที่2มันไปต่อแดนที่3ไม่ได้เพราะ ขาดวีระเทพขาดชพิพัฒน์มันไปต่อไม่ได้ความสัมพันธ์มันไม่ได้คนที่ไปเนี่ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์
อืม ครับ
เกมที่เจอมาเลเซียเจอลาวเนี่ยตัดทิ้งไปเลยตัดทิ้งไปในเรื่องของชุดหลักที่พอมาเจอรอบรองชนะเลิศ
อ่าครับ
เจอกับอินโด
อินโด
ทีนี้ก็ชินแตยองก็มาทำการบ้านเนาะทำการบ้านแล้วก็เขารู้ว่าเกมที่ หลายคนบอกว่าเกมที่เจอสปป.ลาวชินแตยองมาดูไม่ได้อะไรจริงๆแล้วได้นะเจ
ใช่
รู้ไม่ได้อะไร
อย่างน้อยเขาได้เห็นผมถ้าเป็นมุมผมนะ
อืม
ผมว่าเขามาดูเขารู้แล้วว่ายังไงอะไทยไม่เอาตัวหลักลงแล้วเพราะมันเป็นเกมที่พัก
อืม อืม
แต่น้อยเขาจะได้เห็นว่าเวลามาโน่หยิบใช้อันนี้มุมผมนะตัวสำรองที่มีหรือเพื่อนชุด2เนี่ยคุณภาพในการลงไปเปลี่ยนเกมและการเล่นร่วมกันมันเป็นยังไง
อืม
ซึ่งเขาไม่กังวลแล้วเพราะเขารู้แล้วว่าเกมนั้นที่เล่นเห็นไห
เพราะเขาเห็นตัวสำรองลงเป็นตัว
มเพราะตัวสำรอง
อืม
จริงไง
ชุดนั้นนะพอให้มีวีระเทพขาดปุ๊บเนี่ยมันจบ
อืม
ผมเลยวิเคราะห์เกมกับโค้ชแขกที่ช่องผม
อืม
เดี๋ยวมันปิดวีระเทพแน่เกมเจอกันแล้วพอมันปิดวีระเทพไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องให้เตอร์มันแทงบอลทางลึกแค่นั้นมันไปไม่ถึงแดน3มันก็เหนื่อยแล้ว
อืม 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 อืมอ่ะ
อันนี้มุมผมนะแต่พี่ธงแชร์เลยครับ
ถูก พี่ไม่พูดแล้ว
อ้าวมางอนผมอีกไม่ถูกป่ะถูกป่ะ
แล้วพูดไปหมดแล้ว <laughs> ถูกแพ้เลย
ใช่ไหมเพราะเขาเห็นไง
คือสิ่งที่เขามาดูวันนั้นน่ะหลายคนบอกไม่ได้เลยกลับไปแต่จริงๆเขาได้เพราะเขารู้ว่าทีมไทยจ่ายบอลไปข้างบนไม่ได้เลย
พอให้มีเตอร์
เพราะในสนามไม่มีเตอร์กับชยพิพัฒน์ตัวตัดเกมก็ไม่มีเขาเห็นแล้ว
ใช่ ถูก
เขาก็จะคิดเป็นอีกรอบหนึ่งอีกขั้นหนึ่งเลยว่าดังนั้นเกมถัดไปเอ้าเกมถัดไปก็มีเตอร์นี่เอ้า ก็ทำให้ไม่มีซะสิ
เออวิธีการใช่
วิธีการของจีนก็ทำให้ไม่มีแล้วสิทำยังไงก็ทำให้จุดเด่นเจาะอะไรหรือไม่ได้ก็บังปิดดิ
นี่ไง
จบ
ในช่องผมทำแล้วเป็นเรื่องจริงไม่ต้องพูดนะมันปิด3เลยนะ
มันคือ
3-1 เฉพาะวีรเทพคนเดียวเพราะมันรู้ว่ายังไงเตอร์กินตัว3-3-1อ่ะไม่ผ่านหรอกแต่ถ้าเกิดบังแล้วไม่ให้จ่ายแค่นั้นพอเพราะฟุตบอลมันจะช้าไง
อืม
อืม
มันไปข้างหน้าเร็วไม่ได้เพราะมันไม่ได้แทง
เกมที่เจออินโดก็วิเคราะห์ว่าในขณะที่เราขึ้นมาเล่นเกมแดนบนอ่ะคุณต้องระวังเรื่อง transition ให้ดี โดยเฉพาะทางด้านฝั่งซ้ายเกมรุกของเราเนี่ยเราเอาอิรฟานดอเลาะดันขึ้นนาคินดันขึ้นแล้วก็มีวีระเทพอย่าลืมว่าในเกมที่เจอกับ กัมพูชาหรือก็ตามเนี่ยมันมีโดนโต้กลับโดน transition เยอะมากแต่มันไม่เสียประตู
มันเริ่มเห็นแผลจากเกมพวกนี้ใช่
มันเริ่มเห็นแผลเราก็วิเคราะห์ว่าเฮ้ยระวังให้ดีนะระวังให้ดีเกมที่เจอกับอินโดเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วอินโดเนี่ยชินแตยองเนี่ยเขาเก่งเรื่องของ transition เขาเก่งในเรื่องของการโต้กลับอ่ะเขาการ transition กับการ counter attack มันไม่เหมือนกัน transition มันคือตัดได้แล้วทำอะไรต่อแต่โต้กลับเนี่ยคือรับได้ก็โต้กลับ
ใช่ อืม มันไม่เหมือนกันนะ
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
ทีนี้เกมที่เจอกับอินโดนีเซีย การแก้เกมของเขาคิดไว้เลยว่าเขาตัดได้เขาวิธีการตัดของเขาเขาไม่รอให้มาตัดเขาบีบเพื่อให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาต้องการเล่นเขาควบคุมสถานการณ์เพื่อที่จะตัดบอลได้แล้วจะ ไปตรงไหนเอกกี้
เนี่ยอันนี้พี่ต้องอธิบายเห็นภาพเลย
อืม
ที่รอบแรกๆเนี่ยเราไม่เจอเกม counter pressing
อืม
counter pressing ก็คือว่าพอเวลาไอ้คนบุกเนี่ย มันเสียบอลปุ๊บเนี่ยมันจะต้องตามมาลุมคืนเร็ว
อืม
ไอ้พวก counter pressing เนี่ยเราจะเห็นว่าฟุตบอลพวกแบบโอ้ระดับพวกพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเล่นโอ้โห
ลิเวอร์พูล
เลี้ยว
แมนซิตี้
ให้เห็นภาพเสียบอลปุ๊บลุมแยก
เชลซี
โอเคโอเค
เนี่ยนี่คือเกม counter pressing ซึ่งที่เจอคือใครพี่ธง
แมนยูอะไรนะ
แมนยูไม่เอาแมนยูไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยว อะไรเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยกำลังนึกมึนเอาใหม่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 
ไม่เอาไม่คุยแล้ว ไม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค counter pressing ที่เจอก็คือเจอกับอินโดแล้วก็เวียดนามที่เพิ่งจะรู้สึกว่าเอาจริง counter pressing ผมว่าเวียดนามยังสู้อินโดไม่ได้นะ
ไม่ได้คนละคือตอนเนี้ย
เห็นไหม เนี่ยถ้าดูจะเห็นเลย
หมายถึงว่า counter pressing จะทำได้ก็ต่อเมื่อเป็นทีมที่ เขาเรียกว่า
ต้องซ้อมตูเต้ต้องรวม
คือถึงอะต้องถึงใช่ไหม
ต้องถึง
ตัวใช่
เกมที่เจอกับอินโดเป็นแบบนั้นทีนี้มาเกมที่เจอกับเวียดนาม
อืม
มีช่วงหนึ่งเราโดนกดเริ่มหมดพลังงาน เกมของเราหลายคนบอกเล่นดีเล่นดีกว่าจริงๆแต่มันดีในแดนที่1กับแดนที่2
ดีเรื่องการ ball possession ไงการครองบอลไง
ดีแค่ ball possession ใช่ดีแค่การครอบครองบอลเข้าสู่แดนที่3ไม่ได้ส่วนเขาตึงปริมาณผู้เล่นในแดนที่1กับแดนที่2เขาเคลื่อนที่เป็น
ใช่
shape แต่เราไม่เล่นเกมรุกแท้แต่เราเคลื่อนที่กันอย่างนี้เลยวูบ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  rotation สวยงาม
คือเคลื่อนที่เยอะ
เยอะ
ไม่เป็นประโยชน์
มันเป็นประโยชน์ในเรื่อง ball possession
อ่า
ในการครอบครองบอลแต่มันไม่ได้ผลในเรื่องของการจบสกอร์
อ่า
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากความผิดอะไรหรอกไอหัวข้อการจบสกอร์มันอยู่ในหัวข้อ combination play ซึ่งมัน มันก็ต้องย้อนกลับมาอีกอ่ะมัน
เล่นร่วมกัน
เล่นร่วมกันมัน combine มันก็บอกแล้วมันร่วมกัน
เนี่ย ใช่
กับเวลาในการฝึกซ้อมมันไม่มีมันก็เลยไปต่อไม่ได้บางครั้งมันก็มีแบบเฮ้ยโค้ชธงมันก็มีจังหวะเกือบเหมือนกันนะ ไอ้เกือบอ่ะ กับได้เลยอ่ะมันมีเส้นมันบางขั้นอยู่นิดเดียว
ถูกต้อง
ไอ้เกือบเนี่ยคือมันไม่ได้มาจากการฝึกซ้อมแต่ไอ้ได้เลยมันมาจากการฝึกซ้อม
ถามพี่โจ่งอย่างนี้ว่าอย่างไอเกมที่เราแพ้เวียดนามในนัดชิงเนี่ย ต่อให้สมมุติว่า rematch ใหม่เนี่ยมันพอจะมีแง่ไหนไหมที่ไทยยังพอจะสามารถชนะได้
ชนะได้
มันเป็นแค่จังหวะนะเกมนั้นนะ
มันชนะได้มัน
ชนะได้
เราไม่ได้เป็นรองเพียงแต่ว่าเรายิงไม่ได้เดี๋ยวบอกให้เลย
ครับ อืม
แต่ครั้งใหม่ไปเจอเวียดนามอ่ะสิ่งนี้ต้องระวัง แล้วต้องไปแก้เลย เวียดนามไม่มีอะไรมาก ไม่ได้เก่งนะครับเวียดนามเขารู้ว่าความสัมพันธ์ในการซ้อมของเราเขาก็รู้ว่าเราซ้อมกี่วัน
ใช่
การบอมเข้าไปมันไม่ได้จบแค่นั้นแต่เขาจะบอกว่ามึงโยนเข้าไปเถอะเพราะสุดท้ายจังหวะบอลสองหรือมีการเปลี่ยนบอลไม่ว่าบอลไปเข้าหัวเขาหรือบอลเข้าหัวฝั่งเรานี่เวียดนามพูดนะปาร์คซอพูดแน่นอนบอลไปเข้าหัวคนไทยนะหรือบอลเข้าหัวเราแล้วมันกระดอนตกออกมามันคือ transition นะการเปลี่ยนตรงนี้
อืม
transition ถ้าเป็นจากหัวเขาเราก็ transition ได้เร็วนะถ้าเป็นหัวของเราเรารีบ counter pressing ซึ่งสิ่งนี้มันต้องมาจากการฝึกซ้อม ซึ่งเด็กไทยมันไม่ได้ซ้อม
อ่า ก็
มันทำไม่ได้บอลสองเสร็จหมด
มีวิ่งมั่วบ้าง
ก็คือจะไม่รู้ว่าถ้าตกตรงนี้นะไอ้นี่มึงจะเข้านะมึงเข้านะไอ้นี่ไม่ต้องเข้าไอ้นี่ซ้อนมันมาจากการฝึกซ้อมแต่เด็กเราไม่รู้ว่าตกตรงนี้จะต้องทำอะไร
อืม
ใครทำใครรับผิดชอบจะมาสั่งกันก็สั่งกันดิสั่งแล้วไม่ทำก็ได้เพราะว่ากูไม่ได้รับคำสั่งมาแต่ถ้าเรามีการ coaching ไอ้ถ้าลูกตกมาตรงนี้อยู่รับผิดชอบนะ โอเคโอเคครับ แล้วมาตรงนี้อยู่รับผิดชอบครับแล้วถ้าตรงนี้ผิดพลาดใครรับผิดชอบผมครับพอรู้แล้วตัวเองต้องรับผิดชอบตกตรงนี้กูต้องไปจะตายไงกูต้องเอาให้ได้เพราะมันจากการฝึกซ้อมแต่ถ้าไม่มีการฝึกซ้อมใช้พูดใช้อะไรเนี่ยสั่งกันเนี่ยมันไม่พอดังนั้นเกมที่ไปเจอกับเวียดนามเวียดนามก็จะเล่นแบบนี้แหละแล้วก็
อืม ครับ
cross เข้าไปการ cross เข้าไปมันได้เป็นการ cross แค่ธรรมดามันเป็น cross เพื่อ cross เพื่อหม่งเข้าเลย cross เพื่อตกบอลสองแล้วก็ลุมเวียดนามเล่นมาตั้งนานแล้วเล่นมาตั้งแต่
อืม
ยุคอาริกินันชิ
เอฟ
ใช่
โนะแล้ว
ใช่
บอลโลกเราก็เลือกบอมเข้าไปแล้วก็ไป transition เอา
อ่า
เหมือนเล่นมาตั้งนานแล้วแต่ตอนนั้นเด็กเรามีประสบการณ์เอาตัวรอดได้บ้างเอาตัวรอดมาได้บ้างแต่ชุดนี้มันไม่ใช่
ถูก ถูกครับ อ่าใช่จริงๆ
ดังนั้นสำคัญมากเกมที่ไปเจอกับเวียดนาม ปิดเรื่องนี้ให้ดี ปิดเรื่องนี้ดีฝากถึงทีมงานปิดเรื่องนี้ให้ดีจังหวะ counter pressing หรือจังหวะการวางบอลไปในพื้นที่ที่เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยระวังให้ดี